สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอบต.ทุ่งชัยนะครับ โอ้โห วันนี้ แมลงเยอะมาก ดูสิครับทุกคนดูที่พื้น โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งคืนน้องๆแดนเซอร์ตายเลยนักร้องตายเลยแมลงเข้าปากเข้าตานะฮะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะ บรรยากาศวันนี้ดีมากครับต้นไม้เยอะผมมาถึงตอน6 โมงกว่าๆเนี่ยฮะ รู้สึกว่ามันอากาศร่มเย็นดี เนี่ย ดูสิครับแมลงเยอะมากนะฮะของจริงอ่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์เลยใช้แต่แมลงอย่างเดียวเลย สวัสดีครับน้องออฟครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาเหมือนคนยังไม่ได้นอนเลย
พี่ก็รู้
อยากฟังข่าวไหม
อะไรมีอะไรมีข่าวอะไร ข่าวอะไร
โดนอีกแล้ว
โดนอะไร
โดนบล็อกอีกแล้ว
มันแรงอีก
เฟซโดนบล็อกเป็นไงล่ะ
<laughs> ทุกเพจเลย
อะไรวะ ไปถ่ายตู่ใจเวอร์เป็นไงล่ะ
<laughs>
บล็อกแล้วบล็อกอีกเห็นไหม
แก้ไปเรื่อย
ก็เปลี่ยนเฟซใหม่ สองเฟซแล้วใช่ไหม
ถามแล้ว
สามแล้วเหรอ
ใช่ ก็เฟซผมเฟซหนึ่งไง แต่ก็แก้มาแล้ว แล้วอีกก็โดนไปอีกสอง
อืม อืม
<laughs>
แล้วนี่จะใช้เฟซใคร
เดี๋ยวลองเฟซผมดู
เออ
<laughs> ตอนนี้กำลังแก้ไปก่อนเลย
เอาละฮะฝากไปถึงมาร์คซักเกอร์เบิร์กด้วยนะฮะ
เอ้ยบางคนกดรายงานด้วยไงบางคนมัน
กดรายงานเพื่ออะไรเนาะ
ไม่รู้
อิจฉา อิจฉาเลยเบาๆอ้าวโดนเป็นไรโดนเป็นปัญหาเหรอ
ไม่คาริเบียโดนไงพี่
อ๋อ คาลิเบตจานดาวเทียม
ใช่ คาริเบียจานดาวเทียมมัน
เอฟเฟกต์วันนี้เราไม่ต้องใช้เลยใช้แมลงอย่างเดียวเลยนะฮะดู แมลงเยอะมาก
ถ้าโทรมา
ตอนนี้รู้สึกว่าแมลงเราจะเข้าหูผมแล้วตอนนี้
แรงเยอะ
เยอะมาก เยอะที่สุด อุ้ยดีหน่อยข้างหลังมีห้องน้ำ
พี่ลืมอะไรไหม
ลืม
ลืมทุกวัน
อเมซอนเอาจริงๆนะวันนี้ไปนอนบ้านอาจารย์เดีย มือแซก พอกินข้าวเสร็จหลับยาวจนแบบว่า
นั่นไง
ตื่นมาเกือบไม่ทันอ่ะ
นั่นไง
ก็เหยียบอย่างเดียวอ่ะตั้งใจจะซื้อให้อยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอก
นั่นไง
ไม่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 
<laughs> อะไรครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ขี้โม้อะไร
ไม่รู้
เนี่ยขับรถตามอาจารย์พบมาเนี่ยผมเนี่ย
<laughs>
ถ้าไม่ได้อาจารย์พบเนี่ยผม แย่เลย
เย่เลย
เกือบหลง ดีหน่อยมีรถนำ
เกือบหลุม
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 สองข้างทางดีนะเขาเก็บข้าวไว้ให้
โอ้โห
ข้าวตลอด
ถ้าไม่เปิดไฟสูงนี่ไม่เห็นนะ
ข้าวเต็มข้าวตากเต็มสองข้างทางเลย เกือบมันก็ เนาะอย่างว่าแหละมันช่วงเทศกาลตากข้าว
ใช่
นะ
แถวนี้อย่างว่า
ยิ่งไปสังขะ ตลอดเส้นทางเลยตากข้าว
<laughs> ยาว
ยาวเหยียดนะมันก็เป็นวิถีชาวบ้านนะแล้วก็จะไปอะไรก็ไม่ได้นะเราก็ต้องอยู่ให้เป็นธรรมชาติที่สุด นี่ วันนี้ก็จริงๆก็อยากจะมานั่งกับออฟนะ
โอ้ไม่มาสักวันหรอก
แต่ไม่ใช่มันหนาว
พี่ไม่มาสักวันหรอก
หนาวหนาว
พี่มาแค่เวลาอย่างนี้แหละ อีกหน่อยพี่ก็ไปอยู่นู่นแล้วอยู่หลังเวทีนู่นหน้าเวทีนู่นพี่ไม่มาหรอก
อยู่ไหนอะ พี่ก็อยากมานั่งกับออฟเลย
เอ
พี่หนาว
๋
อาการพี่ดูดิก็ยังไม่หายอีกอะไม่รู้เป็นไร
พี่ไม่นอนไงพี่ถ่ายแต่คลิปไง
<laughs> เพิ่งจะมาถ่ายเมื่อคืนเอง
<laughs> พี่ถ่ายแต่คลิปไง
เพิ่งถ่ายเมื่อคืนช่วงนี้ก็ กำลังทำยอดนะ เงินทุกบาทสตางค์ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ
ตังออกนี่วันนี้
ฮะ
ตังออก
ยังไม่เข้าเลย
ทำไมยังไม่เข้า
ยังไม่เข้ามันบอกแล้วเข้าแล้ว
ของผมเข้าแล้วนะ
เหรอธนาคารอะไร
กรุงเทพ
ของพี่กรุงไทย
เข้าแล้วนะของผม
เหรอ
เข้าตั้งแต่เมื่อเช้าเลย
เหรอ ลองเช็ค หาเช็คก่อน
ไม่ถ้ามันเข้าช้ามันก็จะเข้าพรุ่งนี้
ใช่ใช่พี่เดาไว้
21 22
เข้ามากี่แสน
ประมาณ300,000
300,000พี่250,000อ่ะนี่แหละฮะการถ่าย YouTube
380,000
การถ่าย YouTube ก็อย่างนี้นะก็เป็นค่าน้ำมูกค่าน้ำมันนะครับไม่ได้อะไรมากมาย นะครับจะไปสู้กับพ่อการชัยไม่ได้หรอกนี่พ่อการชัย
ไปเรื่อย <laughs>
ใครจะไปสู้พ่อการชัยเข้าห้องน้ำเสร็จก็ถ่าย
อ๋อผมเชี่ยวครับผม
ถ่ายในห้องน้ำออกมาก็ถ่ายอีก
กำลังขี่แล้วพี่น้อง
ใช่ไหม
มีคนมาเห็นอีก วิ่งเกือบไม่ทันเมื่อกี้
ทำไม
ปวดขี้
<laughs> ถ่ายเสร็จก็มาถ่ายอีกโอ้โห
ถ่ายเสร็จแล้วก็ถ่ายอีกเพิ่งมาถ่ายคลิปแรกนี่แหละในงานเนี่ย
เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีทีม ชูดี้ไลฟ์สด
พ่อเลยอย่างนี้แมงมันจะหมดไหมแมลงมันจะหมดไหม
ไม่หมดหรอก
ตายแล้วนักร้องก็เข้าหูเข้าปากเต็มหมดเลย
ข่าวคู่ข่าวปากมันอะ
ได้ได้
ไปถ่ายก่อนยังไม่ได้ถ่ายเลยวันเนี้ย ไปลุยบ้านลูกสาวมาวันนี้
อ๋อ ไปบ้านน้องอุ๋งอิงมา
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้างานกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง สัญญาณเน็ตโทรศัพท์เป็นไงบ้างออฟดีป่ะ ไม่ดีเหรอ
70 30
พี่ไปตั้งไว้ข้างหลังต้นไม้เต็มเลยอะ
นั่นแหละ
เราไปตั้งเป็นเวทีป่ะ
มันเวทีมันเดิมเลยดีแล้วที่สูงไงพี่
เดี๋ยวไปตั้งเวที
ที่สูงอะไรก็ดีเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหน้าหน่อยนะครับ ก็ทุกๆวันนะฮะผมก็จะมาตั้ง บล็อกไวไฟนะฮะไว้ให้บอสนะครับบางทีคลื่นก็ดีบางทีก็คลื่นก็ไม่ดีนะฮะก็ บางทีก็ไปตั้งอยู่ชั้นบนกับอาจารย์นักดนตรีก็สนิทกับอาจารย์นักดนตรีโดยบังเอิญเลยแล้วก็อาจารย์เดียวันนี้ชวนไปกินข้าวที่บ้านโอ้ ไปกิน ลาบเป็ดกินต้มเป็ดโอ้อร่อยมากเลยครับทุกคน อร่อยมากกินเสร็จแล้วก็หลับยาวเลยผม นะฮะ นี่ บรรยากาศหน้างานเป็นยังไง เราจะไปหาข้าวกินด้วย
โอ้ยมันถึงสิเซ็กมันก็คือเก่าล่ะครับ
โอ้ ของกินก็เยอะหน่อย ต้องไปหา ข้าวกินแล้วนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้จะมีข้าวให้กินเปล่า เดี๋ยวไปหา เจอก๋วยเตี๋ยวแล้ว เรามาเจอน้องเราละ เดินน้องเราเดินหนีดูสิเดินหนี เดี๋ยวเนี่ยเดินหนีอ่ะ เดินหนีอ่ะ เดินหนีอ่ะ
ต้องรูปให้แน่
อะไรนะ
ต้องรูปให้แน่
แทนที่ถามว่าพี่กินข้าวยังพี่เป็นยังไงบ้าง นี่ก็ถามว่าส่งรูปให้หน่อยโอ๊ย
ไปรถส่วนตัวเขาสบายอยู่แล้ว
ไปกินข้าวเหรอ เอาไปตามสบายเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายงานถ่ายคลิปก่อน
แม่ บ่คิดบ่
ไม่ อ่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ